สวัสดีครับ วันนี้ทัดซี่สไตล์ขอพาทุกท่านมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมนะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าร้านนะครับ ซึ่งติดกับ ถนนที่จะไปทางวัดดอนหวายนะครับ มีลานจอดรถไว้ต้อนรับ ทุกๆท่านที่มาใช้บริการนะครับ หลังจากที่เราลงจากรถนะครับ เดินเข้ามาภายในก็จะสะดุดตากับเจ้า กระเช้าแขวนตัวนี้นะครับ สวยเด่นเป็นสง่าจริงๆ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับ ซุ้มกาแฟนะครับ ต้องขอบอกก่อนนะครับสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขานะครับ ก็จะมีที่นั่งไว้ต้อนรับ ทุกๆท่านนะครับ ทั้งสี่มุมเลยนะครับ คือพูดง่ายๆนะครับ ตรงกลางจะเป็นสระน้ำนะครับ จะมีที่นั่งไว้รองรับทุกด้านเลยนะครับ สำหรับเมนูแนะนำนะครับ ทางร้านก็แจ้งมาว่าเป็นเมนูเกี่ยวกับเส้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ ร้านขออนุญาตไม่ให้นำสุนัขหรือสัตว์เลี้ยงเข้ามาภายในนะครับ เดี๋ยววันนี้น้องทัดซี่นะครับ ก็จะพาเดิน ชมบริเวณภายในร้านก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะสั่งอาหารครับ สำหรับฝั่งด้านนี้นะครับ ก็จะแบ่งเป็นสองชั้นนะครับ มีทั้งที่นั่งที่เป็นแบบ private นะครับ ก็คือ นั่งเป็นซุ้มนะครับ แยกต่างหาก อันนี้ก็จะมีความเป็นส่วนตัวสูงครับ ส่วนใหญ่แล้วซุ้มม้านั่งทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นงานไม้นะครับ งานไม้ไผ่ นะครับ ฝั่งด้านนี้จะเป็นงานไม้ไผ่ แล้วก็หลังคามุงจากนะครับ นะครับ บรรยากาศน่านั่งจริงๆ สำหรับด้านล่างนะครับก็จะเป็นโต๊ะญี่ปุ่นแล้วก็มีที่นะครับเอาไว้สำหรับให้นั่งห้อยขาตามชื่อของทางร้านเลยนะครับ ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขานะครับ ครับส่วนอีกฝั่งนะครับ ตรงซุ้มกาแฟนะครับ ด้านนี้ก็จะมีที่นั่งนะครับเป็นซุ้มนะครับ ส่วนใหญ่แล้วพื้นนะครับ ก็จะปูด้วยหญ้าเทียมทั้งหมดนะครับ ครับถัดจากซุ้มกาแฟมาเล็กน้อยนะครับ ก็จะมีเส้นทางที่เอาไว้ให้เราได้เข้าไปใช้บริการตามซุ้มต่างๆนะครับ ที่สำคัญนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะมีที่นั่งที่ยื่นออกไปในน้ำนะครับ ตามภาพที่ท่านเห็นนะครับ แล้วก็ขอความกรุณาทุกท่านนะครับ งดสูบบุหรี่นะครับ แล้วก็นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาภายในนะครับ บรรยากาศน่านั่งมากครับ หลังจากที่เดินเข้ามานะครับ เราก็ได้มองหาที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีที่รองนั่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ฝั่งด้านนี้อาจจะโดนแดดบ้างนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าทางเจ้าของร้านนะครับ ได้ติดผ้าม่านไว้ให้นะครับสำหรับกรองแสง บังไม่ให้แสงส่องเข้ามานะครับ ส่วนที่วางของนะครับ ก็จะมีป้ายเตือนนะครับ ไม่ให้ขึ้นไปนั่งนะครับ ให้หย่อนขาได้อย่างเดียวนะครับ หลังจากที่เราได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูเมนูอาหารนะครับ มีเยอะแยะนะครับ ให้เราได้เลือกใช้บริการลองชิมดูครับ ราคาไม่แพง นี่ก็เป็นตัวอย่างอาหารบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่วางไว้ที่โต๊ะนะครับ ให้เราได้เลือกนะครับว่าจะทานอะไรดี สามารถสั่งได้นะครับแต่เท่าที่สอบถามทางร้านนะครับ พนักงานบอกว่าก็จะไปเน้นเกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาหารเส้นนะครับสำหรับอาหารจานเดียวหรือราดข้าวก็มีครับ อยู่ที่ว่าเราจะสั่งแบบไหนนะครับ ซึ่งอาหารแต่ละอย่างล้วนแล้วแต่น่ารับประทานทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้ก็เลยขอลองเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ แล้วก็เนี่ยครับผัดไทยนะครับ ใช้เวลาในการรออาหารไม่นานครับ ก็อาหารมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเจทัศน์นี่ชอบใจมากครับ บอกว่าอาหารและเครื่องดื่มน่ารับประทานมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาหารกันครับที่เราสั่งไป เนี่ยฮะหน้าตาของอาหาร สีสันสดใส ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขานะครับ เปิดให้บริการทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับ หลังจากที่เราได้ทานอาหารนะครับ บอกได้เลยว่าอาหารที่นี่อร่อยมากครับ บริการประทับใจนะครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆขอแนะนำครับผม ไม่ผิดหวังแน่นอน